สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายซื้อพอต้าครับ
ผมนายทัศนัยอายีครับ
พวกผมมาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจครับผม วันนี้เราจะมาทำการนำเสนอโครงการเครื่องดัดเหล็ก 2 ระบบนะครับ หรือ Building Two System นะครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ เนื่องจากวิทยาลัยมีการเรียนการสอนวิชาเทคนิคพื้นฐานนะครับ ซึ่งเกิดปัญหาไม่มีเครื่องในการเรียนการสอนนะครับผม พวกผมจึงได้คิดค้นเครื่องดัดเหล็ก 2 ระบบขึ้นมานะครับ เพื่อทำการเรียนการสอนในวิชาเทคนิคพื้นฐานครับผม แล้วก็นี่เป็นตัวเครื่องนะครับ หลักการทำงานของเครื่องก็คือจะใช้แม่แรงนะครับผม ดันตัวฐานให้ตัวดันนะครับ ขึ้นมาชนกับตัวเลื่อนนะครับผม แล้วก็ใช้พวงมาลัยในการหมุนนะครับผม อันนี้ผมก็ได้นำเหล็กใส่ไว้แล้วนะครับ ถ้าเราจะใส่เหล็กนะครับ ก็คือต้องคลายแม่แรงออกนะครับผม แล้วก็สามารถนำเหล็กใส่ได้เลยนะครับ ซึ่งเหล็กวันนี้ใช้เป็นเหล็กแหนบเหล็กแผ่นนะครับผม ซึ่งมีความยาว 190 เซนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็นำเหล็กใส่เลยนะครับผม ใช้แม่แรงดันตัวฐานนะครับ ให้มาชนกับตัวเลื่อนด้านบนนะครับผม ถ้าเกิดว่ายันแล้วนะครับ แล้วก็ทำการหมุนเลยครับผม การหมุนนี่จะเป็นการหมุนแบบไปกลับนะครับ ซึ่งหมุนไปจนสุดแล้วหมุนกลับนะครับ ข้อควรระวังในการโยกแม่แรงนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเหล็กกลมหรือว่าเหล็กกล่องนะครับ ให้โยกทีละ 2-3 มิลนะครับ ซึ่งผมจะมีตัววัดอยู่ข้างๆนี้ให้ได้ดูนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราโยกมากกว่านั้นนะครับ อาจจะทำให้เหล็กเกิดการเสียรูปได้นะครับผมอันนี้เราก็จะทำการโยกแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆเลยนะครับโยกนี้ให้มันไป อันนี้เราก็จะได้เหล็กกลมแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ทำการคลายตัวแม่แรงนะครับผม เพื่อจะนำเหล็กออกนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราได้เหล็กกลมมานะครับผมเราก็จะทำการตัด ด้านปลายของทั้งสองอันนะครับ ว่าเราจะเอาขนาดเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราตัดเสร็จปุ๊บก็ทำการประกบกันแล้วก็เชื่อมครับผม เชื่อมให้มีติด แล้วก็จะได้เป็นเหล็กวงกลมมาแบบนี้ครับ ครับผม ส่วน ประโยชน์ของเครื่องนะครับผม เครื่องสามารถดัดเหล็กได้จริงนะครับ แล้วก็ประหยัดเวลาประหยัดงบประมาณ ซึ่ง เครื่องดัดเหล็กนะครับ จะมีแบบระบบไฟฟ้าด้วยนะครับผม หลักการที่2นะครับก็คือการใช้แบบไฟฟ้านะครับผม ซึ่งไฟฟ้าก็จะเป็นตัวสว่านไฟฟ้านะครับผม ซึ่งผมได้ทำหัวบล็อกเบอร์ 19 รองรับการใช้สว่านไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ก็นำลูกบล็อกใส่นะครับผม แล้วก็เอาสว่าน ต่ออย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ยิงได้เลยครับ ก็จะเป็นเพลาก็จะหมุนไปตาม สว่านที่เราหมุนเนี่ยครับผม ครับผม จะทำให้ประหยัดเวลาแล้วก็ไม่เปลืองแรงครับผม ส่วนผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ